มาฟังเสียงลมนำกันค่ะ เสียงลมคือสิตกแท้ เสียงลมแรงๆค่ะ ฟังเสียงลมนำกัน พู้นน่ะ คือสิตกแท้ว่ะ คือสิตกแท้ว่ะ พู้นน่ะ เสียงลมไหมคะ โอ้ค่ะ เสียงลมเสียงฝนยามอัดคลิปแม่แจ๋วก็ลี้อยู่เด้ค่ะ เพราะว่าย้านฟ้าเนาะย้านฟ้า เห็นอันคลิปหลายคลิปที่เขาออกมาเตือนภัยแหม เป็นตาย้าน อันหลงสาวอยู่กลางขับรถไปอยากโทรศัพท์บอกญาติว่าฝนตกแรงฟ้าผ่าบ่ฮอดบ้านซ้ำ บางคนก็ไปลี้อยู่ใต้ต้นไม้ โทรศัพท์เข้ามาพอดีก็รับก็ตาย เป็นตาย้านอยู่เดะค่ะ นั่นล่ะเว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องไฟเนาะก็บอกกันมันการการดูแลกันเบิ่งกันหรือเว้าดู๋ๆให้จื่อให้จำแหมค่ะก็เป็นเรื่องดีเนี่ยลมมาแรงแรงค่ะโอ้ยธรรมชาติขนาดเลย แต่แม่แจ๋วนั่งอยู่ในบ้านอยู่ดอกจ้ะ ลมเพิ่นมาแรง พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ เสียงลมก็สิได้ยินอยู่เนาะ เสียงลมแรงแรงเด้อค่ะ พู้นน่ะใบไม้ขวย แรงคักตาเลาจูดไฟนำตั่วนี่เลาเผาเศษใบไม้ก็ต้องอยู่คุมแล้วเนี่ย พู้นน่ะลม มาแรงค่ะ ทรงสิตกแท้ล่ะฝนก็ได้พู้นน่ะ ลมพัดหน้าต่างแล้ว เนาะค่ะ บ้านสวนโป่งฟ้าวิมานดิน ลมแรง เพิ่นสิบอกว่าฝนสิตกแล้วพะนะ นั่นล่ะบ้านพี่น้องตกบ่ค่ะผู้ลางคนก็ว่าเอิ้นมาตกทางพี้มันบ่ทันได้ทั่วฟ้าติแม่แจ๋วว่ามันทั่วฟ้าแล้วเดะ <laughs> เพิ่นตกหลายหม้องแล้วแหมค่ะ กรุงเทพก็น้ำท่วมพะนะลาดพร้าวเห็นลูกสาวเพิ่นลงเฟซ อันน้ำท่วมจะว่าเคิ่งแข้งห่าลางหม้องเพียงแอวพะนะ เอ้า เนาะ อันนี้ก็คือภัยธรรมชาติเด้ค่ะ ต้องระมัดระวัง น้ำอันใด อันก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วมก็ระมัดระมัดระวัง ลมก็ระมัดระวังพู้นน่ะพู้นน่ะเสียงลมเห็นบ่ค่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะอีมาลือทือเท่าคัก เสียงลมค่ะ ลมแรง ไปแน่แล้ว เอาพี่น้องก็ได้ แม่แจ๋วก็มาคุยเรื่องครีเอเตอร์ให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดแม่แจ๋วก็เข้าได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะก็รอเบิ่งเพิ่นค่ะคันครบร้อยเหรียญเพิ่นก็สิส่งให้เนาะผู้ลางคนไปแต่สะออนเพิ่นได้มื้อละร้อยเหรียญพะนะ จ้ะผู้ลางคนก็เห็นคลิปเพิ่นบอกมาว่าเพิ่นได้ สองพัน เหรียญ ผู้ลางคนก็ได้ สามพัน เหรียญ เจ็ดพัน เหรียญแม่แจ๋วก็เห็นแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าอันเบิ่งคลิปเพิ่นก็ธรรมดาอยู่ก็แล้วแต่ เอ ไอ เพิ่นสินำส่งแบบใดเนาะมันบ่มีปริมาณค่ะ ตั้งตัวได้ค่ะเฮ็ดครีเอเตอร์เนี่ยสุดยอดขอบคุณนะคะผู้แนะนำและขอบคุณผู้ติดตามและก็ขอบคุณผู้ให้ลอกการบ้านนะคะขอบคุณค่ะ